สวัสดีครับพี่น้องชาวบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกท่านมาชมงาน มาเที่ยวงานบางกอกบอนไซคอนเทสครั้งที่ 2 2023 นะครับ วันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคมที่ไร่อริยะกาญจนบุรีของท่านนายก พิสิทธิ์อริยมรกุลนะครับ เจ้าของสวนบางกอกบอนไซและเจ้าของสวน ไร่อริยะนะครับที่กาญจนบุรีนะและท่านเป็น master ใหญ่ในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมจะพาชมบรรยากาศก่อนก็แล้วกันชิมลางหลังจากนั้นผมจะรีวิวในส่วน เจาะลึกในส่วนต่างๆแล้วก็ทยอย รีวิวให้ FC ทุกท่านได้ชมงานไปพร้อมกันนะครับที่ท่านที่ไม่ได้มานะครับไปดูกันได้เลยครับกับบรรยากาศในเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันครับ
บันทึกภาพร่วมกันกับแขกต่างชาติครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจเป็นเกียรติแก่บอนไซ master จากต่างประเทศครับ ลำดับต่อไปครับ
จากยูทูบเบอร์นะครับมาลงเป็นบอนไซเนอร์ได้ไหมเนี่ย
เรียนเชิญท่านที่นำบอนไซมา ท่านติดต่อลงทะเบียนที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่บูธด้านหน้า
นะเป็นศิลปินแล้วนะครับโตโน่ Channel นะครับ
ในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงขอเรียนเชิญท่านที่นำบอนไซมาประกวดใน
ลุยเลย นะครับท่านนายกพิสิทธิ์อริยมรกุลนะครับเจ้าของไร่อริยะเมืองกาญจนบุรีที่เป็นสถานที่จัดงานแล้วก็เป็นผู้ดำเนินการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับยังไม่ได้เวลารับประทานอาหารนะครับ
ท่านลง สาธิตการ
เดี๋ยว
สร้าง
ถ้าถึงเวลาแล้ว
ไม้
ทางประชาสัมพันธ์จะแจ้งท่านอีกทีนะครับ
สาธิตครับในกลุ่มของบอนไซวันนี้นำต้นไกลก่อหินต้นใหญ่ทีเดียวนะครับ สูงหลายเมตรทีเดียวนะครับเพื่อจะนำมาสาธิตการสร้างงานนะครับ
เวลา
เป็น master ไทยนะครับนำมาโดยป๋าตองครับชลบุรีแล้วก็ป๋าต๊อกด้วยนะครับจากแปดริ้วนะ
เที่ยงนิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านรับทราบอีกทีนะครับ ตอนนี้ โรงอาหาร ครบ นะครับ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเซียนใหญ่
งดเรื่องอาหารไว้ก่อนนะครับ
ออกจากรังออกจากถ้ำได้นะครับ
ขออนุญาตท่านที่ครับขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
นานๆที่จะออกจาก
แล้วก็ศิลปินนะครับท่านที่จะประกวดศิลปินนะครับของไทยทั้งหมดนะครับ
เขาเรียกว่าเสือออกจากถ้ำนะครับ
เราจะเริ่มเวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆ
ในรอบหลายปีหลายสิบปีแล้วนะเนี่ยหลายสิบปีแล้วนะครับปกติไม่ออกนะไม่ออกงาน นะครับ
ครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ รบกวนเราต้องไปเริ่มงานพร้อมๆกันนะครับ
นี่เป็น master ไทยเช่นกันนะครับ นะเป็นเทียนทะเล
ถ้าสตาฟ
นะครับ
ที่ได้ยินนะครับก็ขอแขกผู้มีเกียรติ
ทายาทของอาจารย์ประดิษฐ์พวงมาลีครับ
เลยนะครับก็ขอบคุณพี่อ้อยนะครับกับการเลื่อนไม้นะครับให้ศิลปิน
master ไทยจากสุพรรณบุรี
มาเลเซียนะครับได้ทำด้วย
นี่คือบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โหไม่อยากจะพูด อันนี้เป็นเทียนทะเลก็คือมาเลย เป็นของไทยเดี๋ยวให้คุณมดมาบรรยายดีกว่า นะครับนะ ดูสิครับโอ้โหไม่ธรรมดา นะเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะนะฮะเจาะในรายละเอียดเลย นะให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับกับงานในครั้งนี้มหึมามโหฬารมโหระทึกกันทีเดียวนะครับนะ